I do as I am bidden.
อาจจะ ขึ้นอัดเลยครับ
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
แม่ง นะครับผม นะครับ
Tread carefully on foreign ground.
เราจะแนะนำฮีโร่ กันก่อนนะครับ
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
นะครับเราก็อยู่ในตลอดนะมังกี้คิงนะครับแพนด้า มันเนี่ย
To me.
มอยล่านะครับโปรเฟสนะฮะ ไปดูในเกมเลยนะครับไป ดูก่อนอัพ
I do as I am bidden.
skill อะไรกันดีไม่รู้ มันแหลกแหลก ว่ะ
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
อร่อยเลย
To me.
เอาว้าว กาม
I do as I am bidden.
มันเป็นฮีโร่ตัวหลังผมเลยเนี่ยตัวเนี้ยเป็น ความหลังของผมเลยนะเว้ย
To me.
แม่งตอนนั้นอะสุ่มได้
Tread carefully on foreign ground.
เล่นไม่เป็น
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
ว้าระเบิดไป อ้าว
Off we march.
นะครับ เล่นไม่เป็นเจอคนด่าว่ากากครับ
I do as I am bidden.
ใช่ครับเลยเป็นฮีโร่ความหลังของผมครับ
Tread carefully on foreign ground.
เอาจีมันเสื้อมุดไปแล้วมุดไปแล้ว
Off we march.
เอาเมา
Tread carefully on foreign ground. I do as I am bidden.
นะครับ จะสงสัยนะครับว่าทำไมต้อง
To me.
นะ นะครับนะครับ
Off we march.
ฮะ เวล6อ่ะ
Tread carefully on foreign ground.
กูขอแค่เว ล 4 ก็ได้นะ
To me.
เวล4เวล3มาได้แล้ว
Will be ours. Tread carefully on foreign ground.
โอเค โอเคจ้ะ
Off we march.
อ๋ออย่าสงสัยนะครับอย่าสงสัยนะครับทำไมเสียงเป็นอย่าง นี้เหรอ
I do as I am bidden.
โอ้โหเป็นลงวัดมานะครับสายเถื่อนนะครับ
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
มีเสียงเป็นของตัวเองแต่ไม่ ใช้นะ ฮะ
Tread carefully on foreign ground.
แม่ง มีเสียงของตัวเองแต่แม่งไม่ ใช้นะฮะ
Off we march.
เฮ้ยมันต้องทำเสียงหล่อด้วยเยี่ยมเลยซาร่า
No enemy is my better.
ว่าจะเล่นตัวเกรียนๆอย่างฝักซะ
Tread carefully on foreign ground.
หน่อย เฮ้ยอย่ามา ใกล้อย่า อ้าว
I do as I am bidden.
เยี่ยมไปเลยทาร์ลอดออฟฟิศออฟฟิศ
Tread carefully on foreign ground. Off we march.
ก็เหมือนกันเลยนะเราได้ใช้แฟบนะครับขี้เกียจใช้แคนตาเซียอ่ะ
I do as I am bidden.
คลิป เอาไม่ได้ด้วย เอ้าคิงรวย
A bold onset is half the battle.
อย่ากวน จ้ะ
Let the battle decide the true champion.
คิงรวย คิงรวย เอา นี่ไปแดก
I do as I am bidden. Tread carefully On foreign ground.
เอาไปแดก
Tread carefully on foreign ground.
เอาไปแดก สแปมใส่รัวๆ
Onset is half the battle.
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับนี่ไม่รู้ครับ
I do as I am bidden.
ไม่ทำไมเวลาอัดคลิปแล้วแม่งลื่นกว่าปกติวะ
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
แป ลกนะ ครับเพราะว่า ปกตินะครับ โอเคไม่พูดกันละ
My better.
เพราะว่าปกติเนี่ยผมเวลาเล่น Hon เนี่ย ก็คือแบบจะแหลกมากนะครับ
Decide the true
จะทำไมมันไม่รู้เป็นไรไม่รู้เร็วลื่น
No enemy is my
จะค้างบ่อยมาก
Me.
มาก
Let the battle decide the true champion.
มาก มาก
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
What the แมว มันคือแมวอะไร
Off we march.
ติดคำว่าแมวเนี่ย โอ้มันต้องมุดไปขนาดนั้นก็ได้หรอ
A bold onset is half the battle.
ผมยกให้ครับ
He who has never learned to obey cannot be a good commander. To
ไม่ยกครับไม่ให้โยก
Let the battle
อ้าวทำเซียนทำเซียน
He who has never learned to obey cannot
ระวัง
commander.
ไม่เวลช้ากับเพื่อนเลยเนี่ยโอ้เยี่ยมไปเลยซาร่า
Tread carefully on foreign ground.
แดมเพียแสดงว่าเหนื่อยดิ
Victory will be ours.
อ้าวก็เพลียไง
A bold onset is half the battle. I
คือว่าขี้เกียจอัดแล้วเนี่ย
am bidden. Here. Off we march. First, say to yourself what you would be, and then do
โอ้ย ค้างค้างค้างใจเย็นพี่
To me. He who has never learned to obey cannot be a good commander.
เอาดิ
To me.
เติมเลือดครับเติมเลือด
Off we march. No
เขาเรียกว่าเติมเลือดเติมเลือดก่อนได้เปรียบครับไม่กดฮะ
Let the battle decide.
ที่ไหนได้เล่นกับหมูนะเล่นกับหมูเนี่ย
My mana is spent.
I do as I am bidden.
ตัวนั้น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 
Tread carefully on foreign ground or be destroyed.
ทีนึง
I do as I am bidden.
ยังไม่รู้อ่ะ
โอ้แหลกเว้ย
Off we march.
ไม่ชนะแน่
Tread carefully on foreign ground. Off we march.
กดประมาณยูเน่าด้วยนะ
I do as I am bidden.
ฮะ ฮะ
Off we march.
ใช่เหรอ
To me,
ไม่มีลา
no enemy is my better. Off we march.
ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าพูด มีคำหยาบ
What have you decided then?
มันติดไปแล้วนะติดเป็นนิสัยใช่ไหม
Tread carefully on foreign ground. To me,
ใช่ไหม ใช่ปะ มันติดเป็นนิสัยแล้วใช่ไหม
I do as I am bidden. Let the battle decide the true champion.
ใช่ไหมคุณ
Tread carefully on foreign ground.
Mizeter ครับ มันติดเป็นนิสัยไปแล้วใช่ไหม
We march.
โอ้โหยิ้มไปเลยซอแล้ว
ระวัง
ไปยืมจากเย็น
I do as I am bidden.
ปากจังเลยอ่ะบูทแวร์
A bold onset is half the battle.
เร็วเร็วเร็วเลย
Tread carefully on foreign ground.
เร็วเลย ไว้
I do as I am bidden. He who has never learned to obey cannot be a good commander.
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ
Tread carefully on foreign ground.
โอ้ยอยู่เซเว่น ปั๊มหัวแตก ลัดช็อต
Obey cannot be a good commander.
เขาเรียกว่าลัดช็อตหน้าด้าน อะไร
To me.
ใช่ครับแล้วผมก็ลัดช็อตมาแล้วครับ
Tread carefully on foreign ground.
ไม่เชื่อคุณไปกอดูในคลิปได้ เลยโคตรแหลก
I do as I am bidden. First, say to yourself what you would be,
ส่ง
and then do what you...
เอา
To me.
มีคุณมีเลือดปะไอ้มีมะนาวปะ ควรมากดทีนึงอยู่
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
ควรมากดทีนึง
What have you decided then?
ทำไมวะ จะต่อยเหรอ
To me. Off we march. A bold onset is half the battle. Tread carefully on foreign ground.
ดีมันนะ
I do as I am bidden.
ถ้ามันรีได้รีไปแล้ว
Will be ours.
เหมือนเพลงรักได้รักไปแล้ว
Off we march. I do as I am.
เหนื่อยอยากนอน
Tread carefully on foreign ground. Off we march.
เอ้าทำไรอ่ะ
Who has never learned to obey cannot be a good commander.
แจ้เลยจ้าเนี่ย รีมานาครับรีมานา อุ้ยค้างค้าง
Off we march. He who has never learned to obey cannot be a good commander. Off we march.
The juice is
Never commanded success. Let the battle decide the true champion.
เหนื่อย
I do as I am bidden.
มึงไง
In this world, a man must either be the anvil.
โอ้โหลัดหมดเลยอะไรเนี่ย
He who has never learned to obey cannot be a good commander. To me, no enemy is my better.
ปวดแล้ว ไม่ได้นะ โอ้โหกำลังจะลัดช็อต
Foreign ground. He who has never learned to obey cannot be a good commander.
เฮ้ย คุณใช้เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ
Off we march.
Say my name. More money, double D's.
I do as I am bidden. Be never commanded success.
แกะ เลยวะ แหวกแว่ง
To me,
วิ่งบนหมู
will be ours.
ตัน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 เร็ว บอกให้ตันแม่งไม่ตันวะ อะไรเนี่ย มึงอะ
I do as I am bidden.
ไม่ตันสวย โอ้ยใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่เออ
Off we march. Let the battle decide the true champion.
ไม่นะ อย่าทำเรา
Impatience never commanded success.
เอาตัวล้าเป็นยอดดี ไม่มาเอาตัวรอดกูผิด
This war will only be won if we wake up.
ออกขวาน ทอง ไม่รู้เดาเอา ขอรูน ขอรูน
I do as I am bidden. No enemy is my better.
นั่นแหละ
Tread carefully on foreign ground.
ผมบอกแล้วเขาจะออกอันนั้น
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
เมื่อกี้ เนี่ย
Off we march.
โล่งใจ
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
คืออย่า นะ อ้าวได้ของดีครับ
Tread carefully on foreign ground. He who has Never learned to obey cannot be a good commander. Victory will be ours. A bold onset is half the battle.
สไลด์ได้ปะ
No enemy is my better.
สไลด์ไป เอาทาโร่อร่อย บูทแบกใส่ในเนี่ย
Off we march.
สไลด์สไลด์สไลด์
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
เอ้า สไลด์วะ
Tread carefully on foreign ground.
อะไรวะ
Do as I am bidden.
ไม่เคยได้คิวเลย
Tread carefully on foreign ground.
ไม่เล่นแม่งแล้ว เนี่ยแอสซิสไป 10 แล้วเนี่ย
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
รอ
To me,
นี่ไปโชว์สแมกดาวน์
tread carefully on foreign ground. I do as I am bidden. To me, impatience never commanded success. I do as I am bidden.
อีกาเอ้ย
Impatience never commanded success.
ไอ้กาเอ้ย
Tread carefully on foreign ground.
ไอ้กาเอ
What have you decided then?
้ย
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
กาเอ้ยสองเด้ง สองดอก
Impatience never commanded success. Impatience never commanded success.
เฮ้ยลัดช็อตไม่ได้ด้วย
Impatience never commanded success. Victory will be ours.
เทมเพลตอยู่ไหนอะ
To me.
เทมเพลตอยู่ไหนอะอยู่ซอยตัน
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
ขี้เกียจแก้มุกแล้วว่ะ
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
เล่นแล้วเครียดเลย
To me. A bold onset is half the battle. No enemy is my better.
ดีเด่น
A bold onset is half the battle.
แรงเฮ้ย
Victory will be ours.
อุ๊ย หลงลาดช็อตปอม
Let the battle decide the true champion. Off we march.
ออกคาถาเขียว
A bold onset is half the battle. Victory will be ours. He who has never learned to obey cannot be a good commander.
อ๋อ ออกหมี
I do as I am bidden.
อ๋อนึก ว่าออกหมี
Tread carefully on foreign ground.
แอะ ลัดช็อต
No enemy is my better.
เขาเรียกว่า ลัดช็อตหน้าด้านๆ
Victory will be ours.
I do as I am bidden. Off we march.
เขาเรียก ว่าราช็อตนาดอน
I do as I am bidden.
ก็น่า จะสดใสปิ๊งปิ๊ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะพี่
Tread carefully on foreign ground.
พี่ทำไร พี่ทำไรวะ
To me.
เอา เอา
Tread carefully on foreign ground.
เอา เอา
Off we march.
เอาเอา เอา
Is half the battle.
เอา
Tread carefully on foreign ground. I do as I am bidden. Impatience never commanded success.
แม่งเลยวะ
Off we march.
กาดร้านไม่ได้สักตัว
I do as I am bidden.
แต่น้องแม่งเลย นี่เป็นหู
Impatience never commanded success.
เด้
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
ไม่
In this world, a man must either be the anvil
เอ๊ะ เรายกต่อ เรายกตัวรอหน้าบ้านเลยเนี่ย
or the hammer. I do as I am bidden.
เอาทันด้วยเว้ย
Off we march. I do as I am bidden.
ไอ้กา
Tread carefully on foreign ground.
กาโอ้ย
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
เดี๋ยวไป รอดูในคลิปได้เลยแม่งโคตรแหลกอ่ะ
I do as I am bidden.
อ้าว
Off we march.
ลืมไปว่าอัดคลิปอยู่เนี่ย
Patience never commanded success.
นะครับ ก็17-10เอ้ย18-34ไอ้แม่ง เออนั่นแหละนั่นแหละ เพราะใครวะ
This war will only be won if we wake up.
ใครวะแม่ ง เด
แรกเว้ย
He who has never learned to obey cannot be a good commander. I do as I am bidden.
เออแม่ เจ้า
Off we march. He who has never learned to obey cannot be a good commander.
เยี่ยม แม่งโดนตัวเดียวด้วยนะ
Impatience never commanded success. Off we march.
ก็สรุปโดนปะ นั่น พูดทำไมวะ
To me. Impatience never commanded success.
อ๋อ
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
อ๋อ
No enemy is my better.
จ้า
Tread
นะครับ ก็ สำหรับคลิป
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
นี้นะ ครับ ก็ จบไปด้วยสกอร์ 19-39 นะฮะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอเกมที่ดี
Will be.
เจอปืนไอ้
Patience never commanded success. To